ตื่นตื่นนะคะ คืนนี้ค่ะไม่ต้องนอนกันแล้วนะคะ ได้ข่าวล่ามาเร็วค่ะว่าคืนนี้ค่ะเขาจะปล่อยเพลง SG นะคะ ให้ได้ฟังกันก่อนค่ะใน Spotify นะคะคุณผู้ชม โอ้ยใจสั่นหมดแล้วค่ะ มาพรุ่งนี้นะคะก็ดีใจจะแย่อยู่แล้วนะคะ แต่ตอนนี้ค่ะมีข้อมูลนะคะมาว่าค่ะ เพลงนะคะจะถูกปล่อยค่ะในรูปแบบของ digital single นะคะตาม Time Zone ค่ะ เวลาเที่ยงคืนของแต่ละประเทศนะคะทุกๆประเทศก่อนค่ะอ้าวแบบนี้นะคะของไทยเราเนี่ยก็ได้ฟังก่อนเขานะสิคะ ของเราค่ะนั้นเร็วกว่าฝั่งอเมริกานะคะ งั้นคืนนี้ค่ะเที่ยงคืนนะคะเราก็จะได้ฟังค่ะเพลง SG กันแล้วนะคะคุณผู้ชม แต่ส่วนของ เอ็ม วี นั้นนะคะเขาจะปล่อยพร้อมกันทั่วโลกนะคะ ในวันพรุ่งนี้ค่ะของไทยก็คือ สิบเอ็ดโมงเช้านะเวลาไทยค่ะพรุ่งนี้ถึงจะได้ดูนะคะ เอ็ม วี ค่ะ แต่ว่าคืนนี้ค่ะมาลุ้นกันเลยนะคะ ก็จะได้ฟังเพลงกันแล้วนะ เอาเป็นว่าค่ะคืนนี้ค่ะแอดไม่นอนนะแอดจะรอนะเที่ยงคืนนะรอฟังเพลง SG ก่อนนะคะแล้วค่อยไปนอนได้ค่ะ ซึ่งนะคะก็สามารถค่ะเข้าไปฟังได้ใน Spotify นะคะ และก็นอกจากนั้นค่ะ ก็ยังเห็นนะคะความน่ารักของ DJ Snake มาเพิ่มด้วยนะคะ ที่เขาค่ะมีการให้เกียรติน้องลิซ่ามากๆเลยนะคะ เพราะว่ามีการให้เครดิตค่ะเพลงนี้นะคะ ว่าน้องลิซ่าค่ะมีส่วนร่วมในการแต่งเนื้อเพลงด้วยนะคะ ซึ่งเพลงนี้ค่ะก็มีทั้งเนื้อร้องนะที่เป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษา Spanish ด้วยนะคะแหมลิซ่าก็เก่งมากจริงๆค่ะยอดเยี่ยมไปเลยนะคะ ก็ต้องขอบคุณ DJ Snake เขาด้วยนะ ให้เกียรติน้องมากๆจริงๆค่ะ มีการใส่เครดิตให้กับน้องนะคะในเพลงนี้ด้วยนะคะอ่ะแอดก็มาอัปเดตข่าวสารละกันค่ะ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดค่ะ คืนนี้ได้ฟังเพลง SG แล้วนะคะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า